หลังจากที่น้องโพนี่นะครับก็อาการดีขึ้นเป็นลำดับเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงไม่ค่อยร่าเริงมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเพิ่งหายด้วยอะไรอย่างนี้นะครับอ่าวันนี้มาม่าก็แปรงขนให้นะครับดูแลอย่างดีเลยดูเป็นไงโอ้สบายไหมลูก
ก็สบายค่ะ
โอ้พี่อาร์ตี้ก็ช่วยดูแลนะครับตอนนี้ยังเหนื่อยอยู่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
อ้าวไม่เหนื่อยแล้วทำไมไม่เล่นน่ะ
นี่ง่วงนอน
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองโอเคงั้นก็พักผ่อนเนาะดูซิสบายเลยตรงนี้นะครับเป็นร่องรอยของการโกนขนออกนะครับแล้วก็คุณหมอให้น้ำเกลือนะครับตรงนี้ขนยังไม่ขึ้นเลยนี่ทั้งสองข้างเลยครับทุกคน
แม่นซุมเจ้าพากันไปรุมมันหยังคักแท้ มันสิบ่ตายคามือตินั่นน่ะเฮ้ยซุมเจ้านี่นะ
โอ้ยกำลังพากันแปรงขนให้น้องอยู่อิจฉาน้องบ่เดี๋ยวนี้
ภาษาแป้งคนซื่อๆไผสิมาอิจฉาอิหยัง
โอ้เวลาแปรงขนให้สบายเด้อสิบอกให้
สบายแนวใด
มึงรู้พุ่นน่ะ
ใส่
นอนสบายเห็นบ่พุ่นน่ะ
อีหลีติเอามาลองมึงดูบ่
แปรงขนน่ะ
เออเออมาลองมาจักเทียสองเทียดู
เนี่ยเอานี่แหละมาบัดนี้สิแปรงให้เป็นได
หืมอุ้ย อุ้ย
อืมนี่
อุ้ย
อืม
อุ้ยอุ้ยนักเดียมอุ้ย
ใครบ่
อุ้ยเออเออเออค่อยค่อย
มักบ่
ค่อยค่อยๆเนี่ย
คอยอยู่
ค่อยค่อยๆโอ้ยเออพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คอยอยู่นี่ ห่วยพอจังไดขนร่วงเต็มเลยน่ะเห็นบ่นั่น
พอแล้ว
บ่เอาอีกจักหน่อยก่อนโอ้ยกำลังม่วน
โอ้ยบอกว่าให้ลองเบิ่งเทียสองเทียหนึ่งเศร้าเฮ็ดเนี่ยถั่วโอ้ยนี่นี่นี่พอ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 เออเออเออพอแล้วพอแล้วบอกให้เศร้าว่ะเด้บ่เฮ็ดแล้วนี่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 เอ้ยบ่หนีหนีแม่ห่วยเศร้าห่วย
เอ้ยบ่ฮู้จักของดีเห็นบ่นี่น้องถูกหวีขนนอนสบายเห็นบ่นี่
จ้างก็บ่แม่นข่อยว่ามันบ่มีแฮงลุกหนีพุ่นละหลายเอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า